ยังไงคะ
ครับ
เห็นเห็นมีตัวอย่างวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นคือปุ๋ยฮิวแมนนะครับปุ๋ยดำๆนั่นนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับปุ๋ยฮิวแมนก็คือปุ๋ยที่ได้จากการ หมักสารอินทรีย์นะครับเช่นใบไม้เศษวัชพืชมูลสัตว์ให้สลายตัวผุพังไปตามธรรมชาติโดยนำเอามากองรวมกันรดน้ำให้ชุ่มใส่เชื้อจุลินทรีย์ปล่อยวางทิ้งไว้ให้ย่อยสลายโดยกิจกรรมของจุลินทรีย์มีการเติมอากาศโดยการกลับกองปุ๋ยเพิ่มความชื้นในกองปุ๋ยจนปุ๋ยมีลักษณะร่วนซุยสีดำ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เราจึงนำไปใช้ได้โดยการนำไปใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างของดินให้มันดินมันดีขึ้นนะครับ
ดูเหมือนกับลักษณะดินดำๆละเอียดละเอียดนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราเรามีวัสดุอุปกรณ์ในการทำยังไงไหมคะ คล้ายๆกับของโบกาชิเมื่อกี้นี้ไหมคะ หรือต่างกันยังไง
ครับมันมีบางส่วนที่เหมือนกันนะครับบางส่วนที่ใช้วัสดุในการทำเหมือนกันแต่ส่วนปุ๋ยหมักโบกาชินะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำก็คือมีเศษวัชพืชหรือเศษใบไม้ของเรานะครับมีมูลสัตว์มีเชื้อจุลินทรีย์
เชื้อจุลินทรีย์
มี
อี เอ็ม ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ครับเราจะใช้เชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพก็ได้หรือจะใช้เชื้อพอดอก็ได้นะครับเชื้อพอดอ
ค่ะ เชื้อพอดอคือเชื้ออะไรคะ
เชื้อพอดอก็คือเชื้อจุลินทรีย์ที่ ที่ได้มาจากการคัดสรรของกรมพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินเขาจะมีเชื้อพอดอนี่สำหรับไว้แจกให้กับเกษตรกรที่สนใจในการทำสารชีวภาพต่างๆ
สมมติว่าถ้าดิฉันอยากจะได้เชื้อพอดอเนี่ยดิฉันต้องทำยังไงมั่งคะ
เชื้อพอดอนี้นะครับไปหารับแจกได้จากสำนักงาน สำนักงานพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดนะครับ
ค่ะ
หรือหรือตอนนี้สถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดเนี่ยมีการอบรมหมอดินโครงการหมอดินนะครับ กระจายทั่วไปทุกเกือบทุกหมู่บ้านนะครับเกือบทุกหมู่บ้านแต่อย่างน้อยต้องมีอำเภอละอำเภอละหนึ่งหมู่บ้านหรือสองหมู่บ้านนะครับทั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักหมอดินเราก็ไปสามารถที่จะไปหาเชื้อจุลินทรีย์จากหมอดินได้
อ๋อไปที่พัฒนาที่ดินแล้วก็ไปบอกเขาขอเชื้อพอดอฟรีใช่ไหมคะนี่ไม่เสียตังค์
ใช่ครับ อ๋อฟรีครับพวกนี้
โอ้ชอบค่ะ
นอกจากนอกจากเชื้อพอดอแล้วหรือถ้าเราไม่มีเชื้อพอดอเราจะใช้น้ำสกัดชีวภาพก็ได้
อ๋อที่เราทำเมื่อกี้นี้
ใช่ครับน้ำสกัดชีวภาพก็เป็นน้ำสกัดที่มีเชื้อจุลินทรีย์มากมายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำสะอาด น้ำสะอาดแล้วก็มีบัวรดน้ำมีช้อนมีถุงอาหารสัตว์มีกระสอบป่านมีตะข่ายพรางแสง
เอ ดิฉันชักสงสัยว่าทำไม เมื่อกี้นี้ที่เราใช้โบกาชิทำโบกาชิเราก็ใช้ตะข่ายพรางแสง
ครับใช่ครับ
อันนี้ก็มีตะข่ายพรางแสงอีกแล้ว
ตะข่ายพรางแสงนี่มันมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับเดี๋ยว
ทีนี้เมื่อเราเตรียมวัสดุเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคอยคอยฟังนะคะว่าตะข่ายพรางแสงใช้ประโยชน์ยังไงนะคะเพราะดีปกติที่ใช้จะใช้แค่เพียงบังแดดบังเงาบังร่ม
ไว้ ครับ ครับ
นะคะเอ่อเมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้ว
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรต่างๆมากมายเรานำไปทำไงต่อคะ
ครับวิธีการทำปุ๋ยหมักฮิวมัสนี้ก็คือ เรานำน้ำสะอาดน้ำสะอาดก็ต้องเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนอย่างที่เราทำปุ๋ยหมักโบกชินะครับ
ค่ะ
นำน้ำสะอาดมาผสมเชื้อพอดอก็ได้เชื้อ อี เอ็ม ก็ได้หรือจะเอาเชื้อหรือเราจะเอาผสมกับน้ำสกัดชีวภาพก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะใช้เชื้อจุลินทรีย์ชนิดไหนก็แล้วแต่เรา
ตัวไหนก็ได้
ครับโดยโดยผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าร้อย หนึ่งต่อห้าร้อยนะครับโดยประมาณนะครับ
เออหนึ่งต่อห้าร้อยดิฉันไม่ทราบว่าเข้าใจถูกไหมนะคะหมายความว่านำเอาน้ำห้าร้อยส่วน
ครับ
ผสมกับเชื้อหนึ่งส่วน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ครับเมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยต้องคนให้เข้ากันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผสมเสร็จแล้วเรียบร้อยคนให้เข้ากันแล้วครับแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้ก่อนขั้นตอนที่สองก็คือนำเศษวัชพืชไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้เศษหญ้า หรือเศษพืชผักอะไรก็ได้ที่เราเหลือใช้เอามานำมากองไว้มากองรวมกัน โดยกองให้มีความสูงประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตเหยียบย่ำกองให้ให้มันแน่นหน่อยนะครับให้มันแน่นหน่อย เมื่อกองสูงประมาณหนึ่งฟุตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ น้ำที่มีเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย
ที่ทำไว้เมื่อกี้
ใช่ครับเอามาลดเอามาลดให้ให้ให้เศษวัชพืชนั้นอ่ะมีมันมีความชื้นเพื่อจะเกิดการย่อยสลายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ว่าต้องเหยียบย่ำกองทำไมถึงต้องเหยียบย่ำล่ะคะ
เหตุที่เราเหยียบย่ำก็เพราะว่าเวลาเป็นปุ๋ยหมักฮิวมัสแล้วเนี่ยนะครับจากกองที่เราสูงสูงเนี่ยมันจะเหลือกองนิดเดียวก็คือถ้ามันสูงประมาณห้าสิบเซนเวลาย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยมันจะเหลือแค่สิบเซนแค่นั้นเอง
อ๋อหมายความว่า จะเกิดการยุบตัวของกองปุ๋ย
เกิดการยุบตัวของกองปุ๋ยอย่างมากเลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องย่ำให้แน่นใช่ไหมคะ
ครับย่ำให้แน่นครับถูกต้อง
ทำให้การยุบตัวจะได้น้อยลง
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วทำยังไงต่อไปคะ
เเมื่อเมื่อนำเศษใบไม้วัชพืชมากองเสร็จเรียบร้อยรดน้ำด้วยจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยเราก็นำมูลสัตว์มูลสัตว์ในที่มามาจะเป็นมูลสัตว์อะไรก็ได้ครับส่วนใหญ่เราจะใช้มูลวัวเพราะมูลวัวมูลควายนี่จะหาได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
เอามูลสัตว์มากองบนกองเศษวัชพืชนั้นมากองบนเศษวัชพืชนั้นโดยที่ว่าให้มูลสัตว์นั้น มีความสูงประมาณ สิบเซนติเมตรเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม
ค่ะ
รดน้ำนี่ต้องเป็นน้ำที่ผสมเชื้อจุลินทรีย์ด้วยนะครับ
ค่ะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้เอามาลดให้ชุ่มนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นอ่าแสดงว่า เราทำครั้งแรกเนี่ย เศษวัชพืชผสมกับ ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นที่หนึ่งเราจะทำแบบนี้สามชั้น
ค่ะ อ๋อหมายความว่า
ทำสามชั้นนะครับ
หมายความว่าเราเอาปุ๋ยคอกผสมกับเศษวัชพืช
ครับ
ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ที่เราผสมไว้พอชุ่ม
ใช่ครับ ให้ชุ่มครับใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ ได้อันนี้คือหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นนะครับ
ค่ะก็ให้ทำแบบนี้ซ้อนกันไปทั้งหมดสามชั้นนะคะ
สามชั้นครับซ้อนลงไปทั้งหมดสามชั้นนะครับ
ค่ะ
ซ้อนลงไปทั้งหมดสามชั้น มันจะได้กองสูงประมาณหนึ่งเมตรกว่า
เมตรเศษๆนะคะ
ครับเมตรเมตรเมตรกว่าก็คือประมาณเมตรยี่สิบเซน
ค่ะอย่างอย่างที่เห็น อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ครับเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบเซนนะครับ
ค่ะ
ให้ให้มีกองสูงประมาณนี้ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบเซนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำดิน นำดิน นำดินมาปิดทับบนกองปุ๋ยหมักของเรา
อ๋อมาเททับอีกทีหนึ่ง
มาเททับครับถูกต้องครับ
ทำไมถึงต้องมาเททับล่ะคะ
เหตุที่เราต้องนำดินมาเททับบนกองปุ๋ยหมักของเราก็เพื่อรักษาความชื้นในกองปุ๋ยหมักให้มันมีความชื้นสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีดินเนี่ยครับไอ้น้ำที่มันโดนความร้อน
อ๋อ ค่ะ
มันจะสลายตัวกลายเป็นน้ำที่มัน
มันจะระเหยออกไป
มันจะระเหยออกไป
ค่ะ
มันจะระเหยออกไปทำทำให้กองปุ๋ยหมักของเรามันแห้งเกินไป
อืมแห้งเกินไป
เมื่อแห้งเกินไปเชื้อจุลินทรีย์ทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพเพราะมันคือการย่อยสลายได้ยากครับ
อ๋อจะทำงานได้ช้า อืม
เพราะฉะนั้นต้องถ้ามีถ้ามีดินมาปิดกองปุ๋ยหมักนี่นะครับจะทำให้ความชื้นในกองปุ๋ยหมักเนี่ยมันระเหยออกไปน้อยเมื่อระเหยออกไปน้อยเนี่ยความชื้นก็จะอยู่มากก็จุลินทรีย์ก็จะมีกิจกรรมในการทำมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ดินเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเชื้อจุลินทรีย์ในนั้นมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดำดินมาผสมในกองปุ๋ยหมักเนี่ยจะทำให้เกิดการแพร่หลายหรือหลากหลายของจุลินทรีย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นกองปุ๋ยหมักเราก็จะมีจุลินทรีย์ในย่อยในกระบวนการย่อยเนี่ยมากขึ้นจะทำให้เกิดการย่อยได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ปริมาณดินที่มากองทับเนี่ยนะคะมันจะหนาสักขนาดไหนถึงจะพอคะ
ใช้เราใช้ประมาณสักสิบเซนก็พอครับ
อ๋อสิบเซนเหมือนกันกับปุ๋ยเมื่อกี้เหมือนกับไอ้น้ำมูลวัวเมื่อกี้
หนาประมาณสิบเซนครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ พอเราเราเทเททับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะต่อไปเราจะทำยังไงต่อไปคะ
เททับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เททับเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำ กระสอบป่านหรือถุงอาหารสัตว์มาคลุมเข้าไว้ คลุมเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ตะข่ายพรางแสงคลุมอีกทีหนึ่ง
อ๋ออย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ที่ถาม
ถูกต้องครับเมื่อตะข่ายพรางแสงคลุมเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมีการ ใช้ไม้ทับครับไม้ทับเข้าไว้เพื่อไม่ให้ ที่เหตุที่ต้องใช้ตะข่ายพรางแสงที่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี้ว่าผมจะอธิบายว่าเหตุใดถึงต้องใช้ตะข่ายพรางแสงช่วยเพราะว่าผมเคยทำปุ๋ยหมักหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักโบกชีปุ๋ยหมักฮิวมัสนะครับแล้วมันมีปัญหาที่ว่าทำเสร็จเรียบร้อยกองเรียบร้อยนะครับมันจะมีสัตว์เลี้ยงบางชนิดมาคุ้ยเขี่ยในกองปุ๋ยหมัก
อ๋ออย่างพวกสุนัขอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสุนัขบางคนที่ทำในใกล้ๆเล้าไก่ก็มีไก่มาคุ้ยเขี่ย
อ๋อเขามีสัตว์มาช่วยคุ้ยเขี่ย
ครับสัตว์มาคุ้ยเขี่ยเนี่ยจะทำให้กองปุ๋ยหมักเราแตกกระจายไปทั่วเลยครับ
อ๋อค่ะ
ความชื้นก็ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ากองปุ๋ยหมักเราโดนเปิดแล้ว
อืม
ความชื้นไม่ได้การการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆก็มีประสิทธิภาพน้อยลง
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือโดยการใช้ตะข่ายพรางแสงเนี่ยคลุม
ค่ะ
และทับด้วยเศษไม้หรือเศษวัสดุต่างหนักๆอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้สัตว์ มาคุ้ยเขี่ยได้ง่ายครับ
ค่ะคือหลังจากที่เราค่ะพอจะทราบประโยชน์แล้วนะคะทีนี้เราเรานำเอา ตะข่ายมาคลุมไว้แล้วเนี่ยนานเท่าไหร่คะถึงจะใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือเราจะต้องมีทำอะไรเพราะอย่างอย่างเมื่อกี้โบกาชิเราจะต้องกลับกองต้องอะไรอันนี้ต้องมีการกลับกรองไหมคะกลับกรอง
อ๋อ อันนี้ต้องมีการกลับกองเหมือนกันครับแต่มีการกลับกองอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อ๋อ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับช่วงที่เรากลับกองอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามนี่นะครับมันจะมี เชื้อจุลินทรีย์เชื้อเชื้อราต่างๆเดินอยู่บนกองปุ๋ยหมักเรา และมีเศษ เม็ดวัชพืชที่มันที่วัวกินเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะงอกแล้วพวกเม็ดวัชพืชต่างๆมันก็จะงอกขึ้นเพราะฉะนั้นการกลับกองปุ๋ยเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่ม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นการฆ่าพวกวัชพืชต่างๆให้มันตายลงแล้วมันก็ช่วงการกลับกองเนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มเพิ่มความชื้นลงไปด้วยเพิ่มความชื้นในที่นี้หมายถึงว่าเพิ่มความชื้นที่เราใส่เชื้อจุลินทรีย์เข้าไป
อ๋อหมายความว่าพอเรากลับกอง พอเรากลับกองเราก็จะต้อง เอ่อราด ลดสารชีวภาพ
ราด ใช่ครับ
ลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่ของโบกาชิก็คือเมื่อมีการกลับกองก็จะเป็นการลดอุณหภูมิ
ครับอันนี้ก็ลดอุณหภูมิเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงที่เราทำปุ๋ยหมักฮิวมัสเนี่ยนะครับอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเนี่ยครับที่เรากลับกองครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยนะครับเราจะเราจะเห็นเลยว่ามันในกองปุ๋ยของเราจะมีความร้อนสูงความร้อนสูงประมาณหกสิบห้าองศานะครับสังเกตได้จากช่วงเรากลับเนี่ยครับมันจะมีไอ
ค่ะ
จะมีไอขึ้นจะมีไอขึ้นมาแสดงว่ามันมีความร้อนมากเราเคยเอามือลองไปจับดูในกองปุ๋ยนะครับอุณหภูมิสูงค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
สูงมากครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ทีนี้พอเราในการกลับกองนี่เราจะกลับ เมื่อกี้บอกว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนานแค่ไหนคะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับ ใช่ครับ เรากลับไปเรื่อยๆนะจนกว่ากองปุ๋ยหมักจะเย็นโดยใช้เวลาประมาณสามเดือนใช้เวลาประมาณสามเดือน
คือคือกลับอาทิตย์ละครั้งเป็นเวลาสามเดือน
อาทิตย์ละครั้ง ใช่ครับเพราะฉะนั้นกองปุ๋ยหมักที่เราจะกลับเนี่ยกว่าจะใช้ได้ก็กลับประมาณสิบสองครั้ง
กลับไปเรื่อยๆประมาณสิบสองครั้งนี่คือโดยประมาณ
ครับ โดยประมาณครับ
ค่ะ
เราจะดูว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยเราดูที่ที่ปุ๋ยของเราวัสดุที่เรามาใช้หมักถ้าเป็นวัสดุที่เราใช้หมักมันสลายตัวกลายเป็นดินโปร่งๆร่วนซุยนะครับร่วนซุยและมีกลิ่นหอมเป็นสีดำและมีกลิ่นหอมนี่ก็แสดงว่าใช้ได้ละ
อ๋อค่ะบางทีก็อาจจะไม่ถึงสามเดือนหรืออาจจะเกินนั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งที่เรามาหมัก
นะครับ ใช่ครับ ครับขึ้นอยู่การดูแลรักษาของเราด้วยครับกองปุ๋ยของเราด้วย
ใช่ไหมคะ ค่ะหลังจากที่เรากลับกองปุ๋ยแล้วนะคะ เอ่อกลับกองปุ๋ยแล้ว เราก็ต้อง คลุมไม่เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้ง
คลุมไว้เหมือนเดิมครับกลับกลับเสร็จเรียบร้อยต้องมาคลุมไว้เหมือนเดิมเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงภายนอกที่จะมาเล่นในกองปุ๋ยหมักของเรานะครับ
ค่ะพอ กองปุ๋ยที่เราหมักเนี่ยได้ลักษณะ อย่างที่เราต้องการแล้วก็คือเป็นเป็นผงผงดำๆละเอียดละเอียดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เราก็เอาไปเก็บเหมือนกับโบกาชิเมื่อกี้ไหมคะ
ใช่ครับการเมื่อกลับ กองปุ๋ยจนปุ๋ยหมักเนี่ยกลายหมักสลายตัวดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการเก็บปุ๋ยปุ๋ยหมักฮิวมัสเนี่ยนะครับใส่ในถุงใส่ในกระสอบใส่ในถุงใส่ในกระสอบเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปชั่ง ชั่งกิโลเพื่อจะสะดวกในการใช้ต่อไปว่าเราจะใช้ในอัตราส่วนกี่กิโลต่อไร่เราก็สามารถที่จะหยิบถุงออกไปใช้ได้เลยนะครับแล้วปุ๋ยหมักที่เราเก็บไว้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ในที่ร่ม
อืม ค่ะ
ไม่โดนแดดไม่โดนความชื้นนะครับสามารถที่เก็บไว้ได้นานประมาณหนึ่งปีเก็บไว้ใช้ได้เลยตลอดครับ
ประมาณปีหนึ่งนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ อ๋อแล้วนี่มันอะไรล่ะคะตัวอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็น ช่วงอาทิตย์ที่สี่เป็นต้นไปนะครับอาทิตย์ที่สี่ก็คือสัปดาห์ที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับมันจะมีแมลงมาไข่ในกองปุ๋ยของเรา
อืม
แมลงที่พบในในมาไข่ในกองปุ๋ยของเราก็คือพวกพวก พวกด้วงมะพร้าวพวกด้วงมะพร้าวมาชอบมาไข่ในกองปุ๋ย นะครับ ถ้าเราเห็นด้วงมะพร้าวมาไข่ในกองปุ๋ยตัวเล็กๆนะครับตอนแรกจะเป็นหนอนตัวเล็กๆเนี่ยก็แสดงว่าปุ๋ยหมักของเราเริ่มเย็นแล้ว
อ๋อเริ่มใช้ได้แล้ว
เริ่มเย็นแล้วครับมันมันจะเริ่มมาไข่ประมาณอ่าหนึ่งเดือนกว่าๆไปเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเดือนกว่าๆเป็นต้นไป มันมันไข่เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวหนอนตัวหนอนมันก็ตัวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับจนกว่ามันจะฟักตัวเป็นตัวเต็มวัย ผมเคยเก็บ ผมเคยไม่อยากจะรบกวนไอ้ไอ้ตัวหนอนพวกนี้นะครับเพราะว่าเราเราไม่อยากทำร้ายกันและกันไม่อยากจะฆ่าเขาก็ปล่อยให้ตัวหนอนเนี่ยมันอยู่ในกองปุ๋ยหมักของเรา
เอาก็คือตักใส่ถุงไปพร้อมกัน
ตักใส่ถุงไปพร้อมกันเลยครับแต่มันมีข้อเสียนะครับ เพราะว่าหนอนหนอนพวกนี้เมื่อมันเมื่อมันเป็นตัวหนอนมันก็ไม่ยังไม่ทำอะไรทำความเสียหายกับให้กับเรามากนักแต่ถ้ามันเป็นตัวเต็มวัยเมื่อไหร่ กลายเป็นตัวด้วงด้วงมะพร้าวซึ่งขาหน้ามันจะมีหนามแหลมๆ
ค่ะ ค่ะ
สองสองสองขานะครับขาหน้าสองขามันมีหนามแหลมๆมันก็จะเมื่อมันเป็นตัวแก่เป็นด้วงมะพร้าวเต็มที่มันก็จะหาทางออกจากกระสอบปุ๋ยของเราเพราะฉะนั้นมันก็จะคลานไปถึงสุดมุมกระสอบปุ๋ยแล้วมันก็จะแหวกถุงปุ๋ยของเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ถุงก็ขาดหมดเลย
ถุงก็ขาดหมดเลยครับแล้วทำให้ปุ๋ยเราเลอะเทอะเกะกะไปทั่วเลยนะครับ
อ๋อค่ะแล้วเราหนอนเนี่ยเห็นมีเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยนะคะเรานำไปใช้ทำอะไรได้มั่งคะเนี่ยหรือว่าเราไปกำจัดมันยังไง
เเวลาผมกลับกองปุ๋ยหมักทุกครั้งนะครับผมเห็นครูประมงเนี่ยมารอเลยครับถ้าเขาเขารู้นะครับว่าผมจะมีกับการกลับกองปุ๋ยหมักครูประมงจะมาขอบอกว่าถ้ามีหนอน
อืม
ด้วงมะพร้าวเนี่ยนะครับก็ขอไว้ ผมก็ถามว่าขอไปทำอะไรเหรอเอาไปทานเหรอเขาบอกไม่ใช่จะเอาไปให้ปลากินเพราะปลาชอบมาก
อืม ดิฉันก็คงไม่ทานด้วยล่ะค่ะตัวใหญ่ๆอ๋อค่ะเอาไปเลี้ยงปลา
เพราะว่าในใน ในตัวหนอนเนี่ยมันจะมีพวกโปรตีนสูงมากเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงไก่ก็ได้นะครับ
โอ้ไก่น่าจะเจริญเร็วนะคะ
เลี้ยงไก่ก็ได้ อ่าครับ
ค่ะ ทีนี้ปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
อ๋อใช้ประโยชน์